เดี๋ยวทอดไก่ก่อนจ้ะทุกคน ทอดให้กรอบนิดนึง รู้ไหมจะแซ่บโบแฮมเบอร์เกอร์ของเราทุกคน ดูก่อน อาจจะถูกปากหนุ่มๆ เพราะว่าเราดัดแปลงในครัวเรือนเนาะทุกคน อาจจะบ่แม่นคือแฮมเบอร์เกอร์ข้างนอกแต่กะรสชาติน่าสิได้จักนิดนึงอ่ะจ้ะทุกคน
อือฮึ
น่ะ
Chicken spicy hamburger meal
โอ้โหทำเองเหรอ
ครับ
โอ้โหทำเองทุกคนจ๋ากะสิเฮ็ดอันอันแฮมเบอร์เกอร์ไก่นะจ๊ะทุกคนจ๋า spicy ก็คือเผ็ดนิดหน่อย โอ้โห กินแล้วนั่นน่ะ
อืม
โอเค ลงมือเลยทำเลย
เย้
อันนั้นคืออะไรครับ
Spicy béarnaise sauce
โอเค จัดเองทำเองเลยครับ อันนี้คือไก่กับเบคอนที่เราทอดเนาะเป็นอกไก่ ซึ่งหมักแบบเอ่อแบบแบบแฮมเบอร์เกอร์จ้ะทุกคน อืมทำอย่างนั้นเหรอครับ
ครับ
อืม ได้ครับ
โอเค แล้วก็ ketchup
ใช่ ketchup Försiktig พอครับลูกพอ
ว้าว
อืม
ใส่สลัด
อืม ใส่แตงสลัด ใส่ลงไป
ใส่สองบ่
ตามชอบ แล้วแต่ครับ ใส่เยอะๆก็อร่อยครับ
มันจะแซ่บอีหลี
เออ ใส่แตง อืม ต้องจัดอย่างนั้นครับ
นี่
ใส่อีกอันหนึ่งครับแตงลูก เป็นสาม ใช่ กดลงไปหน่อยครับ Pressa ner โซยาโอโซชิลลิง
โอ้ย
ชิ้นไหนก่อนก็ได้ครับ อือหือถูกต้องครับ อย่างนั้นเลยครับ
โอ้ว้าว
Pressa ner lite โซยาใส่อะไรอีกครับ
เบคอน
เบคอน โอ้โห
Skal jeg dele?
Du kan dela en halv
Sånn.
อย่างนี้ครับ อย่างนี้ เออ โอ้โห แล้วอะไรครับ
ไม่มีอะไรอีกครับ
ไม่มี เออ โอเค ทำแบบนี้ก่อน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยเอา เอา เอา เอาขนมปังทา ทาอันนั้นอีกแล้วค่อยมาใส่ โอเค ทำเลยครับ อเล็กอ้าว
Ja, ja, nu är jag.
อืม อเล็กอยากทำ ปรุงเอาเลยนะแม่ แม่ทำให้แล้วปรุงเอาแล้วครับ ก็คือวันนี้แม่หมักหมักไก่หมักอะไรแบบไม่ได้บอกสูตรทุกคนเนาะทุกคนเพราะว่าครั้งแรกที่เราหมักแบบเป็นแฮมเบอร์เกอร์แบบแบบนี้เนาะจ้ะ
อือฮึ
อืม อืม อุ้ยเสียดายแตงตก อืม
อือฮึ
เชื่อว่าจะอร่อยไหมพ่อ
Mm. Jag tror det går väldigt gott.
หืม
I think it's gonna be อร่อยมาก
เหรอ
Yes. And the good thing I'm hungry.
แม่ใส่หนึ่งอีกบ่
<laughs>
อเล็กใส่ตามต้องการเลยครับสลัดมีเยอะครับลูกเอาแล้วแต่เลย ร่วมด้วยช่วยกันจ้ะทุกคน
Now the chicken.
อืม
ว้าว
<laughs> เพรสเนตหน่อยลูก อืมงั้นนะ เราคิดว่าเราจะได้แฮมเบอร์เกอร์ที่ใหญ่มาก XXL <laughs> โอเคพ่อ
Yes.
พ่อทำเองสิ
I take this uh, chili bearnaise.
โอ้ย
But I want this on bread like that. I do it this way.
Spelar ingen roll.
Yes.
Nej.
Yes, I think.
โอ้
โอ้ทุกคนต้องเอาเบคอนด้วยนะฮะ
Yes. Yeah.
My turn again.
Nästa อ่ะถ้าถ้าเยอะแล้วซ้ำไหม ทำเลยลูกทำเลย
Man ska göra to med en gång eller?
โอ้โหไก่แบบ เน้นๆเลยเนาะสามชิ้นแต่ว่าแร่เป็นชิ้นละ เอ่อชิ้นหนึ่งก็ได้สองอย่างนี้เนาะหั่นเอ่อผ่าครึ่งนะจ๊ะทุกคนอกไก่โอ้โห เป็นตาแซ่บเนาะ โอ้โห
Then the bacon.
อืม ทำอีกชิ้นหนึ่งครับแมทเหลืออีกชิ้นหนึ่งลูก
Okej, den här gången kommer
เอาสองเอาสองเอาสองนั้นรวมกันครับสองซอสรวมกัน half
Ska jag ta två?
ครับ ลองดูครับ
Jag inte behöver ta så mycket.
อืม ลองดูมิกซะ
Nej.
โอ้โหนี่ ยิ้มอยู่ด้วย โอ้โหดูคนยิ้ม
Ah, just sit, wait.
Så glömde jag ketchup på den här.
Are you sure?
Yes.
อ่าฮะ
I can wait.
อืม you can wait
นิดหน่อย
จริงเหรอ
Yeah.
หิวมากเหรอ
Yes.
Mhm.
I, last day I think cacao was much, but today, mm, not. <laughs> But good.
เราจะได้แฮมเบอร์เกอร์ขนาดไซส์ XXL
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี โอ้โห โอเค ใส่อะไรต่อครับ
ตรงนี้ผักเยอะด้วย
อะไร kan du ha sallad på igen?
อะไร
Sallad på på bacon.
อ้าว
อ่า sätta på.
มีสลัดได้ปะ
อืม เอ้า ปังแกหูนะ
Oh, the three against.
ร่วมด้วยช่วยกันจ้ะ
That's good. This
Mamma, ska jag dela lite eller mamma?
only pop pop popไป
แล้วแต่ครับเล็ก
Så skrattar jag kul.
ประมาณนี้จะหก
And here is the bacon. Bang. Yes! Nu glömde jag ketchup på den där också.
Glömde du? Jag bara ta den från bröd. Look like professional.
เหรอ Rydda upp tallriken guttan. Rydda upp för fin och dra. โอเค โอ้โห หลังจากที่เราปรุงแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้ โอเค ปิดฝา <laughs> ปิดฝาว่ะ
แบบนี้
อืม
ทำแบบนี้
อืม Pressa ner lite ลูก
แบบนี้
Kan du ha pinna och sätta i på det menar. เดี๋ยวว่าจะเอามะเขือเทศใส่ข้างบนให้มันสวยๆ
อือ
Vänta lite.
Mm.
เฮ้ย
โอ้ อีกอันหนึ่งครับเล็ก
Jag vet, men det kommer ramla.
เหรอ อื
Nu ringer de man inte smak.
ม
Mhm.
โอ้โห สุดยอดเลย อือโอเค เอา
Okej, mamma ska.
ยังไม่เสร็จนะจ๊ะ <laughs> ต้องทำให้สวย
Mhm.
ได้มะเขือเทศกับไอ้นี่มา
ครับ
เออ กดลงไปลูก โอ้ เห็นไหมสวย
อืมเอ้ย
สวยสวยงาม
Går bra.
อืม สวย
ไปมิดนะ
เออ
Jag kan ta sista.
นี่
โอ้
Inte, ja, de måste.
Yay!
<laughs> กว่าจะได้กินเนาะทุกคน <laughs> สวยมากสวยมาก อืมทุกคนเสร็จแล้ว
Spicy chicken hamburger meal.
อืมกับเฟรนช์ฟรายด้วย
ครับ
อืม เฟรนช์ฟรายโอเคจ้ะทุกคนกินข้าวแลงกันจ้าโอเค
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
So it's supposed to be พร้อมสบายดี
โอเคจัดเลยครับไม่ต้องรอครับเอาอันไหนอันนั้นเลยครับ
I want this one.
เอาเลยเอาเลย เอาเลยไม่ต้องรอวันนี้จัดให้จัดให้
โอ้ใหญ่มากเลย
I think
ใหญ่มากเลยเหรอแม ท
I think you need to have this too.
แมทใหญ่มากเลยเหรอกินหมดไหมลูก
แล้วก็เอานี่ด้วย
มะเขือเทศ
เออ
จะกินยังไงอ่ะ
กินยังไงอะ
Här, så. Oj. Oj, förlåt.
ครับ
เอาเลยเล็กเอาเลยตามสะดวกเลยลูกแม่ไม่เอาเยอะ
Okej, I'll do it.
Ribena.
<laughs> เป็นแฮมเบอร์เกอร์ไซส์ XXL ของของแม่
Okay, my turn.
Uh-huh.
Mm-hmm.
เป็นยังไงเออ chicken นะบอกแม่ด้วย
อืม
Absolut.
แซ่บอีหลีเหรอ
Mm-hmm.
เอาพ่อพ่อ
Yeah.
For fortelle meg om เอ่อ kylling hvordan det smaker.
Jättegod käk. อร่อยมาก
Chicken น่ะเหรอหมักได้อร่อยใช่ไหมอืมจะได้รู้ว่าเออเราหมักยังไงเนาะทุกคนครั้งหน้า
Mm-hmm.
ดีกว่ามักซ์
อือหือไม่ถึงหรอก
อืม
โอ้โหเป็นตาแซ่บเนาะ
อืม
อือหือโอ้เดี๋ยวแมทหมดครึ่งแล้วเหรอ
Mycket
เออคือสิแซ่บเนาะ <laughs> ทุกคนอีแม่ก็สิลองกินเบิ่งจ้ะทุกคนจ้าว่าอันฝีมือตัวเองนี่แซ่บปานใดเนาะจ้ะหั่นละหมู่เพิ่นลองชิมแล้วป้าปาว่าเชิดอร่อยใช่ไหมโอเคป้าปาว่าไก่ไก่ที่มักแซ่บจ้ะเดี๋ยวอีแม่ก็สิลองเด้อเอามะเขือเทศไปก่อน <laughs> ไซส์แบบไซส์ XXL อะ อืม อร่อยอยู่นะ
อืม
ใช้ได้อยู่นะ อืม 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 ทุกคน แซ่บดีจ้ะทุกคนจ๋า อืม อร่อยดี
แม่จะมีบลอสตรงนี้มั้ง
โซฮะ
จะมีบลอสตรงนี้แล้วก็แม่จะกินเกลือ
ใช่
เก่งมากเลย
อืม ชนแก้วจ้า
โชคดีเพราะว่าอาหารของแม่เราจริงๆแล้วมาก
Ja.
โอเคก็ใช้ได้ ไม่ถึงกับว่าอร่อยมาก
อืม
But where, where are we with chicken?
อืม
ไม่ต้องกินกับเนื้อ next time ไม่กินกับ chicken
เนาะแม่ต้องทำใช่ไหม
Because you know, I when I eat hamburger, I always eat no,
อืม
but this was really good.
อืม เล็กเอามะเขือเทศให้แม่ พ่อได้ห่อข้าวเหรอ
Nej.
ไม่ห่อเหรอ
Mm, det blir inte gott med hallon. Jag vet inte upp hallonen.
อเล็กชอบไก่อยู่แล้ว อืม
Perfect. Perfect.
ทำเหมือนแม่
Amazing.
อืม
Ja, jävligt god kyckling.
อืม
Chicken was the
อืม
Uh, everything was alright, but the taste of chicken.
อืม
Kanske man ska, an,
เป็นแล้วกับพ่อ
kanske man ska beställa något annat på Max.
เป็นแล้วกับพ่อ
Vad sa du?
Kanske man kan beställa något annat på Max.
Det kommer jag göra nästa gång. Det var ni.
Inte jag. Den gången jag käkade nö, det där.
Mm. Nej, det är inte så gott som de gör här, men det är ni smakar fra homemade, vet du.
Det är mer godare.
Mm. Hjemmelagd, det är godt smaker, alltid. For eksempel.
Är, är den mer god på Max? Är den?
Nei, Max er godt.
Nej, där kommer jag ta den nästa.
Mm.
X X L.
<laughs> แม่จัดใหญ่ไฟกระพริบอยู่ <laughs> เอาเลยป๊าป๊า
Ja, men möttes med när jag kom home today, I think we gonna eat over there.
Thai food เนาะ
Nej. No. Hamburgare.
Han tänker på när han kör igen, vi ska spisa ute idag.
อือฮึ
Burger. Det blir hamburgare här jämt.
Hamburgare.
ป๊าป๊าเพิ่นขับรถกลับบ้าน เพิ่นว่าอัน เพิ่นคิดนะ เพิ่นคิดว่ามื้อนี้เพิ่นสิออกไปกินอันแฮมเบอร์เกอร์ข้างนอก เหมือนเหมือนอีแม่หูเลยจ้ะคือบ่ได้คุยกับป๊าป๊าทั้งวันเลยจ้ะทุกคน ก็คือแบบสิเฮ็ดหยังกินดีเนาะสิเฮ็ดหยังกินดีเนาะน่ะนะทุกคน ก็เลยได้เมนูนี้ของอีแม่ก็เลยดัดแปลงในครัวเรือนแม่นบ่จ้ะป๊าป๊าขับรถกลับบ้านเพิ่นอยากกินแฮมเบอร์เกอร์เพิ่นก็ว่า มาพอดีเห็นแฮมเบอร์เกอร์หิวข้าวเพิ่นว่านะนะเพิ่นว่าหิวข้าวตั้งแต่เพิ่นเปิดประตูมาจ้ะ <laughs> หมดแล้ว ดูกัน นะ
Eh, don't talk.
Du kan ta kniv och kommer skära halva för pappa och så.
Start upp nu.
Mm. Mm. Ah. Ingen smakar den bra.
Ingen vill ha den där.
Nej, jag, jag ville veta hur den smakar.
Det smakar bara vanligt.
Nej. Det var faktiskt väldigt bra hvordan.
แซ่บดี เด้อ ไปเอามีดมาหั่นลูก
Det ramlar
Uh, Matthew want half more.
อืม พ่อกับแมทธิวเอาคนละครึ่งอีกครับ
Uh, not pa Matthew.
พ่อ
Oh no no no.
พ่อ
Okay.
โอเคดะ
โอเค
พ่อกับแมทธิวเอาคนละครึ่งอเล็กเอาอีกครึ่งเอาเอาอีกกินหนึ่งชิ้น <laughs> คนเดียว อันนี้ไว้ให้อเล็ก พ่อไม่ห่อข้าว พ่อหาอะไรห่อพรุ่งนี้ อือหือบักเขียบข่อยหิวเข่าพี่น้อง โอ้โห ฉ่ำๆเลย อเล็กเอาอีกนะครับ ลูกไม่ต้องห่วงแม่แม่กินชิ้นเดียวครับ ครับ
โอ้
ไม่ต้องเป็นครึ่ง
อืม อือหือคือสิแซ่บเนาะ โอ้ป๊าป๊าถูกใจเลยเนาะแฮมเบอร์เกอร์ อืม
Yes.
อืมอเล็กเกือบหมดแล้วลูก
This is a big piece of shit.
<laughs>
หรือ
มือใครนะ มือใครนะ
ก็ บักน้อง
น้องเอาอีกครึ่งหนึ่ง
มันไม่ได้
แม่เออแม่จับให้
แม่เป็นผู้ช่วย
ได้ปะ
ได้ตัว อืม
มันแตกอีหลีมันแตกอีหลี
มันแตกเลย มันแตกอีหลี ฮะ เอาเลยกินเลย นั่งกินคนเดียวดิ หมดจริงเหรอเล็ก
โอ้
สองชิ้น นั่งเฝ้าโต๊ะอยู่คนเดียวก็กินกันหมดแล้วเหลือนั่นอีก เออกินให้หมดเถอะมันก็สิแสบอีหลีเนาะ โอ้โห แสบอีหลี
Vad beror det på?
Hur du kan få in mat, jag förstår inte.
Två bitar stor, två bitar XXL สองชิ้นใหญ่
Jag har inmakat en och en halv.
Det var en halv mer.
Ja, det är rätt mycket det. I eat one and a half. And I eat mak I eat some. And still eating french fry.
เยอะ
Ja, klar.
สุดยอดเลย ดีมาก กินให้หมดดีมากเลย เยี่ยม